วิภาวดี ตรียะกุล หลังได้อิสรภาพในรอบ สิบเก้า ปี อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนในอดีตยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ต้องคุ้นชื่อกันบ้าง สำหรับติ๋มวิภาวดี ตรียะกุล โดยเธอเป็นพี่สาวของหม่อมอูมวิยดาอุมารินทร์ นางเอกเรื่องเทพธิดาโรงแรม เริ่มเข้าวงการภาพยนตร์โดยแสดงภาพยนตร์ สิบหก มม ให้กับบุรพาศิลป์ภาพยนตร์ในเรื่อง สอยดาวสาวเดือน กำกับการแสดงโดยฉลองภักดีวิจิตร มีมิตรชัยบัญชาเพชราเป็นพระเอกนางเอกส่วนวิภาวดีนั้นได้รับการเปิดตัวเป็นดาราหน้าใหม่พร้อมกับจิรศักดิ์อิศรางกูร โดยได้รับบทเป็นลูกสาวของมิตรชัยบัญชาชื่อว่าสาวเดือน เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ทั้งนี้หลังจากเธอหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงกว่า สิบเก้า ปี ก็ได้รับอิสรภาพอีกครั้ง และมีโอกาสออกมาเปิดใจถึงชีวิตปัจจุบันของตนทั้งนี้ในวันนี้เราจึงจะพาทุกคนมายนชมหน้าและชีวิตปัจจุบันของเธอ ที่ต้องบอกเลยว่าชีวิตของเธอตอนนี้เป็นไปได้ดีมากๆ ทั้งนี้หากย้อนกลับไปแฟนภาพยนตร์และบรรดาผู้สร้างทั้งหลายได้รู้จักวิภาวดี ในฐานะดาราสาวใจกล้า ก็คือเรื่องลูกสาวพระอาทิตย์ สมบัติเพชรา ซึ่งเป็นผลงานการสร้างและกำกับของส.อัศนจินดา พอเรื่องนี้จะมีฉากที่วิภาวดีเปลื้องผ้าเล่นน้ำตกอยู่เป็นเวลานานจนพระเอกมาพบเข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็ทำให้ชื่อของวิภาวดีติดทำเนียบดาวคนใหม่ของเมืองไทยทันที จากนั้นวิภาวดีก็มีผลงานภาพยนตร์อีกไม่กี่เรื่อง เช่น หาดใหญ่ใจสู้ สองพันห้าร้อยสิบสอง สมบัติเพชรา ก่อนที่จะหยุดแสดงภาพยนตร์หันไปใช้ชีวิตส่วนตัวและเปิดกิจการร้านอาหารอยู่พักหนึ่งโดยเธอเป็นคนชวนหม่อมอุ้มน้องสาวไปดูการฉายภาพยนตร์เขาชื่อการ โดยมีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ผู้สร้างและผู้กำกับหนังมากฝีมือ ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องเขาชื่อการนั่งอยู่ด้วย แท้ที่จริงแล้ว ท่านมุ้ยไม่ได้รู้จักหรือได้ทำการเรียกคุณอูมมาด้วยซ้ำ ความสาสวยอันโดดเด่นของเธอได้ถูกตาต้องใจท่านมุ้ยเข้า จึงทำให้เธอกวักมือเรียกคุณวิภาวดีเพื่อพูดคุยชวนคุณอูมเข้าสู่วงการบันเทิง และพบรักกันในที่สุด